และมื้อนี้ครับผมพาพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมาบ้านสวนที่จังหวัดชัยภูมิครับผม 3 4โอ้โห ปลานิลตัวเบิ่มเลย ปลาเผาสูตรนัทอติรุธ
สั่งมันไหลบักสมชัยน่ะ
FC ฝากมา
อะไร
จากบาทแนวสัตว์บอกสมใจ
สม จัดการให้แล้วจัดให้แล้วนะจัดให้แล้วแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลาย
โอ้ปลาสดปลาสด
ปลาสดหวาน
สุดยอดเพื่อนฝีมือมึง
Thank you bro.
เนี่ย ข่อยเป็นคนละผมมีรักแรงเพื่อนเด็กเอาปะถึงใจ ไปแล้ววันนี้สุดจริง นะมีความสุข
และมื้อนี้ครับผมพาพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมาบ้านสวนที่จังหวัดชัยภูมิครับผม เดี๋ยวทำเพื่ออะไรวะ ทำเพื่ออะไร เอาเปิดดีๆดีกว่าไปนั่งเปิดดีๆกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนนะครับผมมื้อนี้ครับรายการนัทเจอโน่นนัทJourneyครับผมพาทุกคนมาบ้านสวนที่จังหวัดชัยภูมิครับพอดีเวลามันว่างพอดีครับก็เลยว่า กลับบ้านดีกว่าเมื่อบ้านดีกว่า มาหาแนวเฮ็ดแนวกินแถวบ้านครับผม มื้อนี้ครับผมได้ปลานิลมา2ตัวน้องชายเพิ่นไปว่าดึกแหมาแล้วก็ได้ปลานิลมาตัวบักย่างใหญ่เลยครับกะว่าเสียมาเผากันและเช่นเคยครับผม โกวิน มาแล้วครับผมนี่เบย มึงสิเก๊กรอหาสิแตกดิ
มื้อนี้หมัน
มานบ่
ได้ปลามา2ตัวตกไง request เข้ามาว่าอยาก
กินปลาย่าง
ปลาเผาอ่ะปลาเผาเกลือน้ำจิ้มซีฟู้ด
ปลาเผา ซีฟู้ด
ซีฟู้ดรสเด็ดนะ มื้อนี้นะกับบ้านสวนของอติรุธนะ
อันปลานี่ผู้ใดหามาได้
น้องสาย อุ้ย
บื้อบื้อบื้อ
ตึกแฮครับตึกแฮ
ตึกแหโอ้ เอา
ของแท้
โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันครับ
ครับผม let's go
จวด
สวัสดีครับ
จวดอย่างเดียวเบิดมือเบิดเว้น
มาถึงสถานที่นี้แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็น เสียงดังฟังชัด แก้วนี้ เพื่อการเดินทาง ฮะ
มีหมด
โอ้มีหมดโอ้ยใส่ละ
กับหูเก็บหูแก้วนะ
โอ้หูแก้ว
โอ้นี่
เอาเตี๋ยโอ้ย่านเขาไปเห็นนั่นนี่บ่ ย่านบ่ซาสิบ่ ซอยขายของดีแท้วะ แก้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้หมดหรือยัง แต่ก็นั่นแหละใครมีก็ดีใจด้วยครับผมส่วนใครไม่มีเดี๋ยวรอล็อตต่อไปครับกำลังผลิตอยู่นะฮะกับแก้วนัทเจอโน่นนัทJourneyครับ เอ้ยสวงเลยกู สดชื่นขึ้นมาเลย
ตื่นหมอกกอก
ไปเฮ็ดแนวกินดีกว่าเฮาลุย
ลุย
ตอนนี้เขามีปัญหาครับมันจืดฝน เบิ้งสิในเบิ้งแนวติดอ่ะ นี่
โอ้ยแล้วก็บ่เอามาแต่ทีแรก
ให้กูเนี่ย
ต้องมาโดน
นี่เนี่ยของแท้ ติดแน่นอน เอา
เอาจนเมื่อย
เออ
เอา ฮะ
ไปจัดการเอง ทากินโลซัว นี่ครับ เกมนี่เป็นเหมือนผู้ที่ คอยบริการให้พวกเราได้ ฉากดีๆแบบนี้นะครับผม นะ โดยที่เขาก็ทำโดยที่ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย
นอกจาก
เบียร์1 ขวด
กำลังดีอยู่แล้ว
เด็กๆหมดทุกอย่าง บ่ยากกว่าดิ เอา เทคนิคการใส่ถุงมือ ให้ง่ายขึ้น
อ๋อ
3 4
จัดไป
โอ้โห ปลานิลตัวเบิ่มเลย
ว้า
ขอเกลือเพื่อน เกลือ
เกียร์ไหน
โอเคเอาไปยัง ก่อนรอเกลือแล้วก็ เอา
แก้วนักเจอนี่นักเจอนี่
จุ๊บค่ะ โอ้ปลานิลตัวมันยังไงวะ อยู่นี่วะนี่ อยู่ในรถคันเข็นปะ คันได้ว่าผิดนะ เห็นวะ คนมันสิเฮ็ดมันสิหูนะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่หม่องใด
แล้วก็บ่ไปเอา
กูขอโทษ กูผิดเอง โอ้เกลือบริโภคผสมไอโอดีน
อ่าไม่เป็น
สำหรับปรุงอาหาร
ใช่ ไม่เป็นคอพอก
ครับผมครับ โรยเข้าไป ฝั่งนี้ก่อนนะ
ใช่ครับ อ่า
การโรยเกลือใส่ปลาครับอย่าถอดเกล็ด
อ่า
ถ้าถอดเกล็ดปุ๊บมันใส่เกลือไม่ได้
มันจะ
มันจะยุ่ยๆไง
อ่าจะเค็มนะ
ตอน มันจะเค็ม
เข้าเนื้อ
อันนี้ฝั่งนี้ก่อนนะ
อ่า
ปาดเข้าไป
ค่อยๆตบ อ่าสวยมาก ไปทำปลาเผาไปเพื่อน
โอ้ถ้าทำก็ ไม่อย่าเลย <laughs> ให้กูไปแสดงละครน่ะดีแล้ว <laughs> ให้กูไปถ่าย YouTube ดีแล้วเพื่อน
YouTube ดีแล้วนะเออ
อ่ะขออีกถุงด้วยเรามีกี่ถุง
สองครับเพราะว่าเราต้องกลับด้านไง
สองอ่ะ งั้นพริกเลย พริกครับผม ปึ๊บ บ่แซ่บ
ปลามตัวใหญ่
บ่แซ่บมื้อนี้สิแซ่บมื้อใดวะ
แน่น โชว์ฝีมือเองใช่ไหมเพื่อน
ไม่รู้จะอร่อยวันไหน เอ้ยบ่ได้มาวะ กลัวแม่กูมา <laughs> แม่มาแล้ว
เฮ็ดปลาเผาให้แม่กิน
พอดีเลยแม่ต่อยแล้วมาครับผม แม่มาเดี๋ยวไปดูแม่
อ่า
ขอต้อนรับ เป็นจังได มาจากชัยภูมิสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นสวัสดี
มากิน ข้าวด้วย
อเล็ก
ด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เบิ้งลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง ไปไปไปฮะสวัสดีครับ กำลังเสียดปลาเผาให้กิน
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเราชิมปลาเผาฝีมือนัด
ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
เขาขอดเก็ต
บ่ถอดบ่ถอดรอบนี้บ่มีถอด <laughs> บ่มีถอดแน่นอน
เสียงดีดี
โอเค และนี่คือปลาเผาสูตรนัทอติรุธ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับ เอา เดี๋ยวค่อยมาอันหมุนเรื่อยๆนะเฮ้า พอดีงาไผ่เลยวะ
สวยไหม
สวยมาก โอเค ตอนนี้คือทุกคน มากันครบเลยครับ
ครับ
ขาดแต่พ่อกูคนเดียว
แมนครับ
มันก็เป็นความสุขของกัน แม่เพื่อนเนาะ
แมน
พาลูกพาหลานแบบว่ามาเที่ยวบ้านสวนจังสิ
ใช่
มันก็เป็นภาพบรรยากาศ ที่ ทุกคนใฝ่หา
แมน
เออ แต่ถือว่าวันนี้ เราได้มีโอกาสได้มาสัมผัสแล้ว แล้วก็อบอุ่นหัวใจเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อืม
นะครับพร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่พอน้ำตามากเลย ตอนนี้คือเตรียมทำหมูทะกันแล้ว
อ่า
ใช่ แต่ว่าปลาของเรานี่ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง
อุ้ย
เพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
8 ชั่วโมงเช้าเลย กูไม่กินหมูกระทะละไม่กินปลาเผาละ
ไม่เอาละ
ไม่กินละ
เออ ไม่ถึง8 ชั่วโมง ถ้าฝนไม่ตก ถ้าฝนไม่ตก เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะพยายามให้ปลาสุกเร็วที่สุดครับผม
เอาคุณเชียร์ขึ้นให้ FC เนี่ยสั่งมันไหลบักสมชัยน่ะ
ฝากมา
อะไร
จากบาทแนวสัตว์บักสมชัย
จัดการให้แล้วจัดให้แล้วจัดให้แล้ว
มันนั่นบ่ได้เนี่ย
ปะนั่นแล้ว
ที่
กูสั่งกระโหลกหนาเหมือนบ้านเหมือนเมือง
ไปไหนบ้างฟังเนี่ยมันมีคนมาบอกตรงไหนตรงไหนเนี่ย
โอ้ย
หลายหลาย
ลูกเจ้าอ่ะ ลูกเจ้าอ่ะ ลูกเจ้าอ่ะดังหลายใน TikTok ว่าซั่นบักสมชัยน่ะเอ
โอ้มีคนมาหาอะไรก็บอกเพื่อน
อ เออเขาบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเขาก็มาอันบักสมชัยอยู่หน้าบ้านนะ เออมวนหลาย
เออ
เออดังหลายดังหลายโอ้เล่นถึงเล่นถึงว่าซั่นนะโอ้งานหลายได้คนเนี่ยว่าซั่นโอ้ยหัวหน้ามา
เออ เออดีแล้วล่ะ
หัวหน้าข้างบ้าน
เออเนาะ
เพิ่นมาทักมาทวงนะ
เอาดีใจนะเด้อ
เออดีใจ
ปลื้มใจวะ
ปลื้มหลาย
แล้วปลื้มผมหลาย
บักสมชัย
เออ
บักสมชัยว่าติ
นั่นแหละมันก็เป็นช่วงเวลาของการเฮ็ดงานเนาะ
TikTok เนาะอันนั่นเนาะเขาอันอีหยังแบบห้องเอิ้นบักอีหยังก็
เออบักคำสิง
บักคำเสียงบักคำเสียงว่าซั่นว่ามึงอยู่ไสว่าซั่น
เออ
เพิ่นก็ได้
แล้วภูมิใจหลายครับ
เพิ่นก็หัวว่าซั่น
เออแม่ดีใจนั่นก็ดีใจ เอามือนี่ย่างปลามาให้แล้ว
อ่ะ
ให้เรากินนะไม่ใช่ต้อย
โอ้ยเหลียวมึงไกลๆนึกว่าหังผึ่ง
โอ้โหดูดูดูเฮ้ย
คือหังผึ่งเนาะ
มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
หอมคักหอมคัก
ดูแม่ดิ
อืม
เออ
acting มาจากแม่ได้ acting มาจากแม่
นึกว่าหังผึ่งพี่น้อง
เออ
แม่นอีหลีเด้
อืม
เออ
เอา
เบิ่งไกลๆแล้วเบิ่งไกลๆเป็นปลานิล
เออเอา
ปลานิลย่างปลานิลเผา
เบิ่งเอา
ปลานิลทาเกลือพี่น้องจ๋า
เก่งกว่ากูอีก
ได้ส้มตำนี่คักแท้ๆ
ระวังมันน้ำหกน้ำหกหน่อยสิ
น้ำเฮียน้ำเฮียน้ำมันเฮีย
เอาซิมปลาให้ลูกเนี่ยเอา
มามามา
ลูกใส่แค่ไหนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอา
เอาจานมาใส่
มาดิลองก่อนลองก่อน
จานมาใส่
เอา
เอา
เอาฉีกมาเนี่ยเออเอาฉีกไป
จานมา
ปลาหมุน
ปลาหมุนปลาหมุนพี่น้อง
ฮอนเดอร์ฮอนเดอร์
ว้าวออกจากเตาเลยดิออก
เตาจากไหนทาน
ออกจากถ่านเลยดิออกจากกองไฟ
เออเอากินก่อนกินก่อนกินก่อนเออ
โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อันน้ำอมฤตเป็นคนได้ปานนี้เบ้ย
โอ้
เราคือสิมีความสุขหลายเนาะ
มีสองแก้ว
เออสองแก้วเอา
สองแก้วพอสองแก้วพอ
เอาแก้มไป เอาแก้มไปแก้ม
เออ กินพอให้เลือดกระอันเนาะเดินเนาะกระใสกระใส
ซิมซิมซิม
กินแบบบ่เสียการเสียงาน กินแบบได้การได้งานอยู่
เออ
เพีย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 พี่น้อง ฮ้อนๆ เบิ่งไอ เบิ่งไอ เบิ่งไอความฮ้อน
เออ เอา
โอ้โห
โอ้ยเฮีย เอาซิมซะ ซิมซะ
โอ้โห
โอ้ หลานก็เสียงดัง เป็นไง
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ เออ
แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย
โอ้ แซ่บหลาย ปลาสด ปลาสด
ปลาสดหวาน ออกเค็มนิดๆ
เค็มเกลือ
เค็มเกลือ รสชาติดี สด หวาน
เอาไปไปไป เดินทางกลับบ้านแล้วครับผม กลับชัยภูมิ
ครับผม
ไป โชคดีมีชัย
โชคดีคือกันเด้อลูกเด้อ
จ้า ไปไป อเล็กร้องไห้แล้ว บายบายสิ บายบาย บายบาย มี่อยู่ไหนมี่อะ ไอ้มี่เหรอ พี่มี่อยู่ไหน พี่มี่
มี่อยู่ไหน มี่ มี่อยู่ไหน
โอ้ เด็กร้องไห้แล้ว มี่ มี่ บายบายสิ โอเค ไปลูกไป เอาละครับทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้คือแม่เพิ่นเล่านะครับ ชัยภูมิแล้ว นะ ก็เลยอยู่เหลือเฮานี่ อันเกมยังอยู่
อยู่ครับ
เออ โกวินก็ยังอยู่นะ เฮาก็สินั่งอัน
รีแลกซ์ รีแลกซ์
รีแลกซ์ หรือว่าเอิ้นง่ายๆ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็โซเลกัน
โซเลกันครับ
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวโกวินจะขับกล่อมเพลงให้ทุกคนฟังครับผม เตรียมรับชมเสนาะหูกับเพลงนี้จากโกวินครับ ไก่บักโจ้
พูดนะ มีคนแก้ให้ด้วย ขึ้นมาแบบนี้ หวานเจี๊ยบ สุดยอดเพื่อน ฝีมือมึง
Thank you, bro.
เบอร์ <laughs> ข่อยเป็นคนละบ่มีรักแรงเพื่อนเด็กเอาปะถึงใจ ไปแล้ววันนี้สุดจริงนะ มีความสุข บ่
ปลากับหอย มันก็โสภานั่นล่ะ โอ้ย สูตรมันคัก
เออ เอาให้แล้วเด้อสู
โคตรแซ่บ มีหอยกับปลาแล้วมั้ยเนี่ย
นี่แหละครับ กิน
ขออนุญาตแบบ เปลี่ยนเพลงเลย เป็นเพลงผมแต่งเอง ในค่ำคืนนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ กับเราสามคน ไม่รู้ว่าเราไปไกลแค่ไหน มีหัวใจร่วมกันฝันฝ่า แล้วยังไงเราก็นำพา ตัวของเรากลับสู่บ้านเรา อยากจะมีบ้านนอกของตัวเอง อยากจะทำ ต้องทำยังไง ไม่เริ่มต้น เอ้ย ไม่เข้าใจ ต้องทำยังไง ให้มันดี เพื่อนผมชื่อโกวิน มาจาก ต่างแดน เลือกที่จะ กลับสู่เมืองเกิด แล้วมาทำให้ตัวเองดี โดยที่ไม่สนใคร มีมือถือหนึ่งเครื่องแล้วไง มีแอปพลิเคชันชื่อว่าวิดีโอ หยิบขึ้นมาจับถ่ายนู่นนี่นั่นไง คอนเทนต์อะไร ก็นึกไม่ออก มาจนวันหนึ่ง เฮ้ย กูเฮ็ดแนวแซบได้ แล้วทำไมกูไม่ถ่ายแนวแซบวะ หลังจากนั้นเริ่มต้น มา ปูปลาร้าก็มาทันควัน เกิดเป็นช่องโกวินไง โกวิน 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 สร้างรายได้แล้วก็สบายใจ เพลงที่ฟังนี้อาจจะดูเลอะเทอะแต่มันก็เป็นความคิดของผมนี่ไง มาจากใจ คิด ออกก็พูดไป คงไม่ขัดเคืองใคร เพราะว่าใจ อยากส่งต่อให้ทุกคนได้ฟัง จบเรื่องโควิดแล้วนะฮะต่อไปเป็นเรื่องผม ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด เดินทางมา ไกลมาก เด็กน้อยคนหนึ่งฝันใฝ่อยากเป็นดารา ไม่รู้เวลาว่าเมื่อไรจะถึง ต้องดิ้นรนต้องค้นและไขว่ อีกสักเท่าไรถึงจะถึงฝั่งฝัน ไม่สนใจว่าใครจะคิดใครจะด่า รู้แค่เพียงขอให้ทำในสิ่งที่เรา ใฝ่ฝันที่จะหา พอได้เจอได้เรียนรู้ สุดท้ายของชีวิตมีเงินแล้วทำไง สุดท้ายของชีวิตมีชื่อเสียงแล้วทำไง เลือกตัดสินใจ กลับมาบ้านเกิด มาสร้างมาทำสิ่งที่ตั้งใจ คือบ้านนอกของตัว เอง ขอบคุณครับ อันนี้คือจากใจนะแต่งตอนเมาเพื่อน
Love you.
สู้ต่อไป Good night.
Good night ครับ
หลับฝันดีครับ Good morning ครับทุกคน เช้าวันนี้เป็นเช้าที่ เป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้เห็นหมอกในที่ของตัวเอง เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ มันเป็นสิ่งที่ ผมเดินทาง เพื่อตามหาหมอกยามเช้าของในแต่ละ จังหวัดอะเนาะ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง เรามีที่ที่แบบว่า มันเห็นหมอกได้เลยออกมาจากเต็นท์ เดินออกมาจากบ้านไม่ต้องเดินเลย แค่แบบว่ารูดซิปออกเห็นแบบเป็นหมอกแบบ เยอะมากนะทุกคน มันดีมากนะ ว่าจะปิดคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่แบบเฮ้ย เช้ามา มีหมอกก็อยากถ่ายให้ทุกคนได้ชมแล้วก็สัมผัสกันนะฮะทุกคน มันสวยมาก